อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ มีคนมาเนี่ยมากับเราเนี่ย ขอเยอะๆนะไอ้มาตัวเดียวอย่า มาเยอะๆ โอ้โห ปืนแต่ละปืน ที่พ่อทรงมีให้ลูก เอาจบละมันลงกับพี่อะน้อง โอ้โหซ้ายเต็มเลย ขวามี โอ้โอ้โอ้อืมจะน็อกอะไม่น็อกสักทีอะเฮ้ยไม่ว่ะ ไม่ว่ะ ไปก่อนเลย โหซ้าย เรียบร้อย หัวแตก มาแล้วเพื่อนมันนะน็อกสวย ปั๊มยา บ้านนี้บ้านเดียวมันเข้ามาสิบตัว เหลือเชื่อ อืม นี่ลงมา รถบาทเอ้า มันโดนยิงน็อกเหรอ ใครยิงน็อกเนี่ยเพื่อน ก็คือไม่ต้องถามนะครับ ทำไมตัวนี้มันไม่ได้ชื่อ YouTube AGGOD นะครับ เพราะว่า ไอ ดี ตอนนี้โดนแบนนะครับ หนึ่งวัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดนแบนเรื่องอะไร โอ้ ของลำๆเลยครับพี่ แบบนี้ มีเอดับด้วย แต่เราไม่เล่นนะครับ ไม่มีคน เดี๋ยวง้างเนี่ยระเบิดใส่มันเนี่ยว่ะ โอ้ โอ้โห เจอตัวติ่มครับ ติ่มไก่ ลงจอร์จโพเลยจ้า มีคน โอ้โห ยูซี่ ยิงไม่โดนเลยอะ มันเอาเราวะเนี่ย นี่ไง ป้าเชง เรียบร้อย พี่ช้าง พี่ช้างตาย มันชื่อพี่ช้าง เดี๋ยวเราหาดราก้อนบอลนะครับ ก็เก็บให้ครบกันนะ มา ผมไม่รีบนะครับ ตอนนี้ หาดราก้อนบอลกัน ลูกแรกมาแล้วจ้า คือเกมก่อนหน้านี้ก็ฆ่าอย่างเยอะนะครับ แต่เจอโปรฆ่าตาย ลองกดรายงานไปทีนึง โอ้โห พบว่าแบนจริง เดี๋ยวอัญเชิญมังกรกันนะครับ เดี๋ยวผมตายตรงนี้เนี่ยตอนเจอโปร แหม อืม อยากจะได้ออร่าบัฟนะครับ ออร่าบัฟอะไรอะนั่นมัน อาร์ โอ วี ไม่ใช่ อยากได้ อ่า ฟื้นฟู ไม่ก็คินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคิเนี่ยจะโกงมากเลยนะ ผมอยากได้คิ โอเค เอาฟื้นฟูว่านะครับ มันไม่มี เสียงอะไรข้างล่างวะ เสียงบอทเหรอ ฮัลโหล น้องบอท เรียบร้อย มีคนนะครับ เดี๋ยวผมบินไปฆ่ามันครับ มัวแต่ยิงบอทนะตัวนี้ อยู่ไหนวะ หนึ่ง เพื่อนอยู่ข้างล่าง น็อกสอง หมดปะเนี่ย เราซ้ำตัวนี้ก่อนนะครับ ตี้ ตี้เจ้าของเครื่องนี่หว่า ไอตัวมัมมี่นั่นแหละน่าจะเป็นเจ้าของเครื่อง อืม ของแต่ละอย่าง เหมือนเพิ่งเกิดมานะพวกนี้ อุ๊ย มีคนบิน ไหลวะเนี่ย โห เจ็บจัด เจ็บจัด เราบินไม่ได้ว่ะนะครับ เดี๋ยวบินไปฆ่ามันดีกว่า โห แล้วบินไม่ถึงด้วย แหม เจอกันนะตัวเนี้ย นี่ไง เรียบร้อย สกำหัวแตก มี โอ้โห รถมาอย่างนี้มีง่ายเลยครับ ในบ้าน อุ๊ย เรียบร้อย เรียบร้อย หัวแตก เอาสิ ข้างบนมีคนเหรอ ไม่น่าใช่ เหมือนมีรถนะครับ ข้างหน้า ขับหนี มันน่าจะขับไปบ้านชุบหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปซ้ำตัวซ้ายดีกว่า ตายฮัลโหล แอบอยู่เลยจ๊ะ สวัสดีครับพ่อหนุ่มเรียกเพื่อนมาสิ เรียกเพื่อนมา เฮ้ยมันเรียกมาจริงปะ ไม่ต้องซ้ำเลยอย่างเงี้ย รักมี ผมไม่รู้มันอยู่ไหนวะในโกดังเหรอ บินหาเลย ไหนวะ เฮ้ยข้างบน ในโกดังแล้ว อยู่ข้างบนชัดๆเดี๋ยวกินยาโป๊ยเซียนแทนนะครับเราไม่มีเวลาปั๊มยามาก โอ้โหตอนนี้ มัมมี่ จะลองสักดังมาละ อือหือน้องกุมโปล็อกหัว เรียบร้อย ตอนนี้เพื่อนของคุณนะครับเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปบนโกดัง ไหนวะ โอ้โหขาดนัดเดียวเอง เฮ้ยตัวนี้มาไงเนี่ย อ๋อตัวนี้ไงที่ชุบเพื่อนมันชื่อไม่เหมือนกันเลย เรียบร้อย หมดตี้ไปดิครับ ตี้คนรวยหมดแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปข้างนอกเฮ้ย จะมีคนมาชุบเพื่อนไหมเนี่ย เฮ้ยมันมาชุบเพื่อนเหรอครับคุณผู้ชม โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ละ มันอยู่ไหนวะ โหมันยังไม่ชุบหรอก เฮ้ยมันชุบอยู่ไอ้เหี้ยไม่ชุบอะไรอ่ะ ตายละ มันจะชุบมากี่คนเนี่ย ร้อยหัวแตก มีเพื่อนแน่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนมันจะลงมาแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยนั่นไง เอ้าทำอะไรอะข้างบนเนี่ยนะลูก กด skill บิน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 ข้างหน้ามีตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกินยาโป๊ยเซียนก่อน ล็อก อืมมีเรื่องขวาครับ บินสิ เอา ขี้หมดเหรอ อยู่ในบ้านนะครับ บ้านนี้แหละ ง้างเลย น็อก ไม่น็อก อย่างง้างอีกนะครับ มีเยอะ เฮ้ย เรียบร้อย น็อกนะ โอ้ ออกมากระโดดบ้านเลยเหรอเพื่อน เจอระเบิดเยอะเกินดินายอ่ะ เดี๋ยวมันมีตัวเพื่อนของมันในฝั่งครับ เราจะบินโฉบไปหามันกัน นี่ไง บนบ้าน เออ หัวแตก หมดเลยนะตรงเนี้ย หมดละ ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันนะครับพวกเนี้ย มีคนไหมครับ อุ๊ย นี่ไง ที่สุดท้ายนะครับ เจอเพื่อนแล้วขอซ้ำหน่อย ขอซ้ำหน่อยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่เหรอ ยิงแม่นขนาดนี้เหรอ โอ้โห ยิงกันอยู่บนฟ้าเลย ถือจะเชื่อตัวขวานะครับ นี่ไงตัวดียิงเรา นี่ครับ ตัวยิงเราน็อกละ อืม เหลือซ้ายนะครับ อืม เดี๋ยวเราบินไปบ้านเนาะ บ้านสูง อืม ไม่โผล่นะตัวเนี้ย จะบินไปบ้านสูงนะครับ กินโป๊ยเซียนก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ชั้นสามนะครับ จูคิง เราจูคิง บ้านนี้มันมีสองที่ไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยขึ้นบันไดละ เอ้า บันไดมีคนครับ มันเก็บของอยู่ หิวของแบบนี้เจอระเบิดด้วยนะ เออ โอ้โห เรียบร้อยครับ Winner Chicken Dinner ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน